ลุกได้ไหม เขาเรียกว่าเล่นแบบไม่เจียมสังขารนะเป้เนาะ <laughs> คือคือเด็กเล่นได้อะเราก็คิดว่าเราเล่นได้เหมือนเด็กไง เออ
แล้วสวยไหมภาพสวย
สวยค่ะสวย อืม คือ
ยายเวียนหัวเลยลูกเอ้ย
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยว
ฮะ
แล้วมันนิ่มไหมคะ
โอ้
ถ้าถ้าเอออย่างนั้นแหละ ลองลองจับหิมะดูสิคะมันนิ่มไหม นิ่มมากแน่ๆเลยเนี่ยเนี่ย
เย็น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  ใส่ถุงมือก่อนแป๊บนึงหนาว ไปไปต่อ Let's go.